ไปสิกินฟรีเนาะวมเนาะ
เฮ็ดหยัง
เอาละมา
ขึ้นมาอีก อย่าเฝ้าขึ้นเนี่ยเอาไว้สั่นก่อนพูดน่ะ สามสี่โตมันได้
ไปทางนี้ก่อน
เอาเชียร์
นั่นละ
เพิ่งเกียงพลายเลย วันก็ได้เฮอยู่มื้อนี้ก็เงียบเลย
ตอนสุดท้ายตัว
ตาสุดท้ายด้วยสามยง
อืม
สามโตเขาบ่ขึ้นดอกบ่ขยับดอกเขาย่าน
เดี๋ยวเหนียวไหมสองสองไหม
จนกินเงินเบิดแล้วพยาง
เอาไหมสองสองมันมันตัวยางเด้อ
สองสองเดี๋ยว
สองสองใส่ปะ
สงสัยหายังบ่พออยู่
นี่ดี
เดี๋ยวเขา
เฮ้ย
ถือสองอีกคือเขาเด้ไปตกหันน่ะ
ไปหันเนี้ย
มันยิ่งสองอีกคือเขา
เดี๋ยวก็ได้คิดคิดแป๊บนึง
อืม
ซ้อมมันบ่ได้
นี่ดี
มันสิบี้
ไปพี่
ใส่
เอาเอาเขากินนี่ขึ้นกัน เขากิน
ยางอยู่บ่เรื่องใหม่
เขากินเนี่ยกูละตัวนี่แม่เขากินนี่แม่
ปล่อยปล่อยมันกินรถนะ
เขากินกูละตัว
แถมดีกว่า
คิดเลยเนาะขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่
อยู่คนละตัวก็หอมเด้
เอาย่างตะแหลมให้เขากินฟรีป่ะ
จะไปหาใบนะเห็นบ่
อืมโอ้ยดูเห็นเนาะ
ตัวนั้นมันกินมาอุดไว้ไงต้องเขากินนั่นเออ
มันเขาฮอตพอดี
เออเจ้าอุดตัวนั้นก็ได้
อ่าบ่ต้องกินหยังข่อยบ่เข้าดอกเอ้า
นั่นแหละ
มันถือใจเจ้าโลด
นั่นน่ะแล้วก็จ้างนั่นน่ะยิ่งแล้วก็ขังไว้กินฟรีตัวหนึง
อืม
อ่า
ไปเอาสิพี่ทางไหนเอา
กินนะพี่กินมาพี่กินมาพี่เฮ้ยเขากินมาเขามากินเขากินมาพี่แล้วมันนี่เขาก็ต่อตัวกินมาพี่
มันสิถือสองกันกินไม่หัน
เฮ้ย
เอ้า
มันถือสองยังว่าอ่ะ
เต้นออกมา
ทางงานเลยเห็นบ่
สองเคยเขาก็คน
สาม
บ่
ห่วย
สามแล้วอะไรอีกเลย
โอ้ย
โอ้ยสมอง
แค่นี้เขาเลยปั๊บปั๊บ
สามเขาเขากินตัวไป
เอา
นั่นนี่ก็สองเขา
เอาฮอต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องยังไม่ล่ะ
โอ้มันขาดเลยได้มา สิบหนึ่งยังมาล่องเลยจัน
เฮ้ยเขาสามต่อ
โลดว่าจับทั้งเงาจับตาแปะ ไล่เขาเขาแก่ไปหุ่น เขาจะได้ตัวนี้ไปเขาวัด
รถสวาเนี่ยวะ
ลบไปโลด
อะไรกินอีกไหม
ไล่อีกแล้ว
เขาอะไรอีกเขายางตรงฟรีตัวนี้มา
มาไปไง เดินมาเออ
อะไรกินอีกนี่
อะไรกินอีกไหม
นั่นแหละจบแล้วฮอตก็ก็ได้ซ้
ต่อมาแบบ
แม่มันนี่ฮอตก็ออกบ่ได้
หมุนมา
เฮียส่วนมากกินที่คนละตัว
มาหนีไปไหน
เออไปไปเดินไปละ
ำเดี๋ยวว่าอะไรกินอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ไล่ตัวนู้นน่ะไล่ตัวนู้นน่ะตัวนี้มันบ่ได้หรอก ไล่เขา
กินนี่รถน่ะ เป็นดูไดแท้
เออนั่นละ
โอ้ยคำนวณผิดพลาด
นอนอีหยัง
ว่ามันเราสิเต้นบ่ได้
อยู่หันละอยู่หันละเออ
แล้วแต่เจ้าแล้วสามสอง
วันนี้
หลอกให้ดีใจ
อ้าวเดี๋ยวพี่ตัวหนึงละพี่ตัวหนึงอ่ะนั่นน่ะยังดีเสมอ
กินกิน
กินอีกตัว
โอ้มาเสมอแม่ หืม
ทำบุญเล่นเหรียญได้เนาะ
หิวบ่หิวบ่พูดน่ะว่าให้เลนมาว่า
หืมยังเมาเฮ็ดเล่นบะนะโอ้
โอ้ย
โอ้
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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
นี่ละเขาด่ามึงกันทั้งสี่ละอ้วนแม่งเลย
เกียรติกองสนับสนุน
มาชนะเลยแท้
กองสนับสนุนหลาย
มาชนะเลยแท้แล้วเขาก็ฮู้แบบเนี้ยเขาก็
โอ้โห
เป็นเลนเอ็ดเลนบ่
ว่ามึง
เออ
ยังไปเรียน
เอ็ดเลนบ
เหรียญกับ
อยู่
่
ไผ่
กิน
เข้ามาอีก
เข้าไปอีก
เออ
เออมาแล้วเข้ามาแล้ว
เลย
มาแล้ว
อืม กินข้อมันอีก
ยังว่าเรียนอยู่เนี่ย
กินไป
กินมันโลดเป็นยังไง
มอขึ้นมันใส่
เออ
กินมันโลด
กินมัน
เออ
กินมันหนี
กิน
อ๋อ
เข้ามาเข้ามา
ไล่เขากินเลยเด้อ
ไป
หนี เข้าไปอีกเข้าไปกินสอง
ไปเข้าฮอตก็นี่นี่
เออ
เอาเข้าใส่ล่ะ
เข้ารถแล้วย่านอย่างเรียนมาฮอดพอแห้ง
กินเขากิน
ยาถึงสองเลย
เขากินเลย
ยาถึงสอง
สองไหน
สองฟัง
นี่
สองฟัง
โอ้ยอย่ามาจับของกูนะ
มาว่ะอาจารย์
ว้า
โอ้เอาเลยนี่
เอาละเด้
เดี๋ยว นี่แหละเขาเหลือ
โอ้ยแล้วบัด
ที่ถนัดวางทั้งนี้
โอ้เลย
เอ้า
ยับเหนียวกินบุญแล้วนะ
หมอนี่อยู่สองฝั่งเลย
มันจะคิดกับของฟังไงว่ามันสิเบิดบ่
โอ้ยเรื่องอะไรวะ
ไหนวะ
อืมบันไปแล้วบัน
เริ่มร่วนแล้ว
กิน
เริ่มร่วนแล้ว
กินสองพี่
เอา
กินสองเลยกินสอง
เครียดจังสันกินสองอาจารย์กินสอง
มันมีแผน
สอง
กินทั้งบุญอ่ะ
ยัง
หนึ่งสอง
เออมีแผนยังมันมีแผนยัง
แค่ยัง
เนาะบาดเนี่ยใครกินสองซื่อๆเนี่ย
มีแผนยัง
โอ้โห
เออ
โอ้ย
ไม่กินซื่อๆโอ้ตายแล้วกู
ผ่านแล้ว
เขากินสอง
มันเรียกยังวะ
อืมให้เขากินสอง
เขากินหนึ่งซะกระจบแล้ว
เห็นยังวะ
มันจะไปจับกินตัวใดกัน
กูยังหาแต้มแล้ววะเอ้าอ้วนไม่แต้มไหนวะ
จักมัน
เขาเรียกไปจับคนฮอตเออ
ไปจอดกินอีกแล้ว
จับกินมันกินทั้งหมดมันกินแต่ตัวเดียวละ
แล้วกินแมงโหลด
กินกันนู่นฮอตฮอต
กินกิน
เออมันยังนึกมีประโยชน์อยู่เลยมือเนี่ย
โอ้
โอ้ โห
โอ้ย
สองขาล้วนว่ามาเนี่ย
เกือบพักขายแล้วเดี๋ยวนะ
เนาะ
ตอนแหลมยังไม่เห็นแต่วองหอยมึงจับกินเด้อ
ขาขึ้นขาขึ้นขาขึ้น
มาแล้วมาแล้วเอาเหรอ
หลายตา ว่า
อันนี้ล้วนล้วนเลยได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยมึงจะว่าเก่ง นี่
กินข้อมึงนี่เอา
เออ
เนี่ย
มึงล้วนบ่
ล้วนบ่
มึงล้วนดิ
กิน
อย่าบอกเขาไปกินมากินเขานะเขาตำมาอีกนะ
นั่นน่ะมือไว้เนี่ยน่ะขาขาวปั๊บเรียบร้อยเลยเหรอ
เลยเดี๋ยวจะไปจับผิดให้เขาอีก
เอาไปทำพูดอ่ะ
ลง ฮึ
เป็นไรกินเป็นไรกินเป็นไรกิน
นี่ทำไม
นี่ทำไม อย่าเปิดนะพายนะบอกเลยนะอย่านะ
มึงอย่าต่อนะมึงอย่าอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆ
ตกไปเป็นยังไง
อย่านะ
ตอนแหลมกันยังตัวนี้
นี่เขาขึ้นมาหนีมันจะไปใส่อีก
ลอกขึ้นมาดิล่ะ
บ่บ่
เพิ่นสิแลกเพิ่นสิแลก
เขาจะเปลี่ยนห้องตัวนี้
เอาเข้าไปนี่เป็นไง
เขาจะเปลี่ยนนี่โอ้เอาเลยเอาเลย
จักมือจักตีนอืมเอาเอาเนื้อใดก็เอาเอา
เอาเลยเอาเลย เอาทางไหนเอาเลยเขาเดี๋ยวเปรียบอยู่เอารถนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แม่นอยู่
เออ
มานี่ก็บอก
ทางใดก็ได้ดอกเดี๋ยว
ขึ้นมานี่แน่นี่
บอบอยังเจ้าเขาเขากินฟรีเขา
ต่อมันออกไปรถเป็นอย่างนี้
เออต่อไหม
เดี๋ยวเจ้าขึ้นมากนี่มานี่นะ
รวด มากดีเหรอเจ๊
เออ อ่านเขาขึ้นมาใต้จรูอยู่หันละบัน
เออย่างตัวใดล่ะบัดนี้
ขึ้นไปพุ่นเฮา
ขึ้นไปเฮาก็ไปได้อวม
แลกออกรถอาจารย์เพิ่นเหมือนตัวยางเลยเนี่ยแลกออกรถเนี่ยเออ
เออ เออ แม่น
แรกออกหึ่มขาด
เอาคือเร็วแต่นะโอ้ผ่านแล้ว
เอา
โอ้สิได้โฮอยู่บ่เนาะบัดนี้
<laughs>
โอ้
แรกออกมึงพลาดยังวะ
ปากเก่งจับทีเดียวเรียบร้อย
ให้เราชนะเราชนะ
บอกแล้วแค่บอกแรกออกมึงพลาด ยางบ่ถึกเลยแบบนี้
ไป
ให้เพิ่นชนะซื้อ
ให้มันเข้าฮอตโลด
เขาฮอตอ้วม
ตาหนึ่ง
หนีตัว
เขาสิมาจับกินเฮาได้นี่เนาะ ทางนี้ดอกเฮา
ลบตะพื้ตะพื้
พุดบ่เฮา
มึงกับออยอีกลาสนะปันเนี่ย
จมจม ส่ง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 
ต้องต้องบอก
ตรงไหน
อืม
ไปไป
ไป
ไม่ใช่
ไป
ครับดาก ฮะ ออยอีกแล้ว
เมียนยัง
ตั้งใหม่กัน
ไปไปไป
จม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 
โอ้จมจมจมเสียไปละ
เอา
เสมอเสมอ
ให้เพิ่นชนะซื้อ
เออ
ไปไปไปใส่กับเฮาเนาะ
ดีๆก็พอยอมเลยเนาะ
การกีฬาเนี่ยใส่
เออยอมเลย
หาขากันเลย
เบิดทุกอืม
ได้ ชนะตาเดียวสิชนะอีกตาป่ะเนี่ย
มึงอย่าขี้คุยนะเก่งมึงอย่าขี้คุยนะเก่ง ไม่ให้กินซะเป็นหยัง
ไม่เหลี่ยมเราคอยไปแล้วจัดมันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไม่กินแล้ว
เอากินแม่ล่ะอยาก
ไปก่อน
อยากเอา
ไปก่อน
บอกเขากินอีกอะ
เออสมพอด ผู้เฒ่าอยู่ทางเขาไป แพร่น่ะผู้หญิงอ่ะบ้านเขาอยู่หม่องใดปะ
เลยโค้งไปหน่อยหนึงโค้งทั้งโค้งทั้งโค้ง
เลยร้านกาแฟเลยร้านกาแฟไปอ่ะ
วะ โค้งโค้งทั้งเข่ามาเลย
เอาแม่ไปไง
หัวโค้งพอดีอ่ะ
เต้น
เออเข่ามาตั้งมาปุ๊บจะเรียกเข่ามานี่ปุ๊บจะทางโค้งอยู่ตั้งนั้นละ
อ๋อที่ว่ามีทางตรงไปอะทั้ง
เต้น
เออ
โค้งอ่ะ แล้วเรา
อยู่นั่นแหละ
บ่เห็นยางจนคือบ่มีญาติด้วยเฒ่าปานนั้นนะยางจนร้อน
ยางเก็บขวดเก็บหยัง
ไปไงเอาของไหนเนี่ย
อ๋อ เราเห็นเรื่องเทื่อเราก็ร้อนเฮาก็ร้อนเด้ต้องหันไปเบิ่งให้ชัวร์ว่าแม่นคนบ่จังซี่
สอง เอ้า
เมื่อที่ว่า ตะบานน่ะจมน้ำอ่ะ
นั่นก็หุ่นไว้
เออ
อุ้ยอุ้ยเป็นแบบอุ้ย
ตอนเต่ามันย่างมาย่างมาว่า เอ้า จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ถามว่า ถามมาอย่างน้อวะ ถามไผเนาะจ็อกเกอร์บอกว่าถามไผเนาะวะ
อืม อืม อืมอืม
โอ้
ของกักว่ะ
งามใช่ปะ ฮะ
อืมอืมเอาสำเนียงหน่อยเล่นมาว่างดู
เอาอ้วมเอาแม่เออ
กักเนาะ
เออ
โอเค กักทางกักทางนี้
ไปกินขี้ตัวนู้น
พี่ตัวหนึ่งแหละเนาะ ไม่มีตัวยางตายแล้วนี่ที่ไปใส่นี่
ล้างมือนะ
ไปหาละไปหาละไป เมื่อตัวยางเหรอ
นี่เด้เอาไว้ตัวนี้ออกมาเออ
ไปเฮาสงบเสงี่ยมเตรียมตัวไม่วุ่นวาย
หลอกหลอกเขาซื่อๆ เดี๋ยวเขาไปจุกกันอยู่หันละจุกกันอยู่หันละเด้อ
อืม ไม่มีตัวยาง
ตัวนี้ออกมากับเขาฮอด
อืมมานี่กับเขาฮอด
สอนน้ำตี้สอนน้ำ
อ๋อบ่บ่อยากบอกกูแล้ว
สอนน้ำสอนน้ำบ่
เห็นน้ำสอนน้ำ
ซ้ำนี่เราก็เจ็บใจพอแห้งละ
โอ้ชนะตาเดียว
ว่ามันมักออยนะเดี๋ยวนี้มาชนะ
แม่นหรือบ่
อืม
นี่สิยางใส่เบิ่งมันท่าน
พอมันออยเสร็จแล้ว ราคามัน
มาใส่ เปิดทำแม่ด่ากันน่ะ
เฮ้ยรวมนะ
จ้างไปของฮอตรู้เป็นยัง
อืม
เริ่มแล้วเริ่มจ้างแล้ว
ตัวนี้มึงก็ย่างได้ โอ้ยว่า ตาหนาเขาบ่มีตัวยางมียางตัวเนี่ย
กินไป
กิน กักไปอีก กักไปเออ
ขั้นเขียววะ
ไหน
แม
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
่มันขาดกัน
เอาผมมีตัวยางแล้วเอาไป
เอาละ บ่มี
เอากินเลย
มึงคือบ่เข้าทั้งพี่อ่ะ
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่แล้วที่ไปใส่เอา
ไม่ติดต่อมัน
นั่น
หัวเราะซื่อๆ
เออ
จมจมเลยจม
หัวเราะอย่างเมื่อกี้นี่
เอา
หัวเราะซื่อ
เสียงหัวเราะ เพิ่นว่า
ตาเดียว
กูก็ว่ามันคือตัว
หืมต่อออกเงินนี่ละ
ยายไปเดียยายไปเดียได้ห้องเด้อหมากแพ้เนี่ย
น่าเอาหมากกูมาแม่
หมากเกี่ยวมาแม่
เอา
โอ้ กินทอดหมากกูนี่ไหม
เอาบ่ได้เอาเนาะ
ยายไป
นี่นี่มือขึ้นดูกูแม่นคือหยังได้เก่งไง
ยายไป
เน้น ย่านแล้วบ่กล้าเข้ามาแล้วบานนี่ย่านโจมเมื่อกี้โจม มาต่อนั่นมาเก่าอีกแล้วโอ้ย
ร้านกาแฟเอฟเอ็มหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าแมวหนูสองตัวงูเหลือมมาไปกินในตัวใหญ่อะ
เก่าคือเก่า หืม
มาอย่างพ่อใหญ่บอกว่ามาอย่าง
ไปจับมันได้มันยังเห็นแต่งูเหลือมเลยเรียกเขามาเอาไปปล่อย
ไป มาเก่านี่ ไปมาเก่านี่ ไปมาเก่านี่เข้ามาสองนั่น
มาเก่าบ่คือเก่าอย่าให้ดีใจ
เออลองเบิ่งดิล่ะ
กินฟรีเบิ่งเลยบ่ได้
กินแน่นะมึงจะกี่คุยนะไม่หยังเฮ็ดมือแพ้ๆเด้
นี่ตามันหน่อยมัน
ไล่กินอีกเบิ่งก่อนนะ
แมงวันตอมแมงวันตอม
ไปนี่อีกก่อนนะเอา
อย่า
จำบ่ได้บ่
ทีละสลับดอกจำบ่ได้บ่หมากนี่อ๋อ
จำบ่ได้บ่
ให้หมากนี่หั่น กิน
ไม่ได้ให้ปะ
บ่กักบ่กึกดอก
ไปแล้วเนาะเขาต่อเด้
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไปโดด
เอ้ย
ไปโดด
มาบ่ไปเขามุมเดี๋ยวโอ้เขาสิมาเนี่ย
ว่าอย่าไปคือหลายยางเขาปกติหลาย
ล่มเด้ไว้ล่มคือบ่ล่มอ่ะ
เขาบ่กล้าล้มดอกอันนี้ล้มเลยเขามีตัวยางอยู่
เอาหามึงเอ้
เอา
ยไปบนหัวไปเนี่ย
มีตัวยางอยู่มีตัวยาง
เอา
ไปทางนี้
อยู่
หามึงเอ้ย
สองทางนี้
มี
ไม่มีตัวยาง
ติดเสาร์อาทิตย์ติดเสาร์อาทิตย์ไปไงติดเสาร์อาทิตย์
แม่งติดเตา
โอ้
เอาไอ้กินมึงหนีไปไหน
กินเอาสิล่ะ
โอ้ยสามสอง
นั่น
เอาเดินมาได้เสมอเสมอ
เดินมาได้เสมอมึงเดินได้แต่ฮอตอีกเหรอมึงั
เสมอข นว่าจ้างอ่ะ เอา
อืม
ยอมว่าบัดเนี่ยเสมอ
อืมยังบ่ได้ติล่ะ
บ่ยอมบ่ยอมดอก
เออเห็นหยังบ่
หัวยัง
โอ้ย
ได้ก็เสมอ
เขามาสิไปยอม
เอาฮอตสองตัว
เสมอ
เอาไปสิล่ะ
กิน
เออ
เอา
ฮอตน่ะ
ย้อนละย้อนละ
กินฮอตน่ะ
กินฮอตมึงนี่
อืม
อืม
ยังห้องเก่านี่
เสมอบ่ออกเนาะ
บ่มือดอก
ยังมาตักนี่
อืม อ้าวกินข้อมึง
จำนี่ มาจำนี่ก่อน
บ่แลนสุดๆบ่ใหญ่เดี๋ยวมันส่งให้เจ้ากินเนี่ยน่ะมันจะไปอั้นกัน
ไปพุ่น
มันนี่ครับ
โอ้ย
คือบ่จ้างจ้างแล้วเขาฮอตโอ้ย
เออ ไปอย่าไปใกล้เลาะนี่มันยังฮอดเจ้าอ่ะ
อย่าฟ้าว
เอ้า
เอา
กลางเลยเอา
เอาเสมอตัว
เสมอใจเดี๋ยวนี้ขามเจ้าของโว้
โดนคาม
เดี๋ยวนี้เห็นเสมอยังไง
เดือนนี้เดือนนี้เออ
ไอ้เออ
โอ้ยกินอีกเออเอาเด้อโอ้
ตาตาพี่เหรอ
โอ
โกง้หักเว้ย
ย
เอาดิโดนขามมามีเลยหมังหมังไง
มาเจ้าของคำตั้งใจอยู่
เสมอเสมอ
อืม
ครับ
ข้ามเนาะ
โอ้ยอยากอายเด้บัด
เบิ่งเอา
นี่เลยวะ
เนาะ
ให้ฟ้าเพิ่นเป็นพยาน
โอ้ต้องการรวดได้เลย
ไผโกงไผ บ่กล้ามาเลย
อืม มาเพียสาม
เจ้าโดดขาม
นั่นละเอาไว้นั่นละ
หมายของไหนเนี่ยวะ
มาอีกแล้วบอกวันนี้ ยิงสองขามุม
มุมไหน
สองสอง
หมางหมากรถไปเลย
มากมากเลยวะ
ยังบ่ทันมา ว่ามึงมั่งก่อนเด้อ ถ้าเขาถ้าเขาจับตัวนั้นจับตัวนั้นน่ะ
เสียเปรียบอ่ะ
น่าแต่ไม่กินได้หรอ
กินเออกินตัวนี้ไป กินตัวใดก็มาคือกัน
อืม
กิน
นาน
งานเอาละ
นานไป
นี่เด้โอ้ขึ้นนี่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 
เอาไปกินฟรี บ่บ่ไปกินฟรีอ่ะ
ฝ้าวเป็นหยังอืมเนี่ยเนี่ยรอให้เขาเข้ามาเนี่ย ยังไง
ไปกินฟรีไปกินฟรี
ผมมีตัวอย่างหรอเขาฟรีดีตัวไหน
อืม
บ่มีฟรีดอก
นี่เด้ยางมาเนี่ย
อืมอะไรกินฟรีอ่ะ
อย่าฝ้าวไปอย่าฝ้าวเขาอุดคือเขาน่ะ
อืมอุดใส่อุดเขากินสอง
พุ่นน่ะอุดพุ่นน่ะ
อืมอุดกะยะอุดเขาสิไปใส่ โอ้ยิงสองมามามา
อุดให้กินฟรีซื่อนะ
กินไปก่อนน่ะ
โอ้โอ้
เดี๋ยว อย่ามาเข้าโค้งทางนี้
กินโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
อหย่างมีแหลม มีเป็นสิ
ไป
ไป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 บ่ต้องกักเดี๋ยวมันติดตัวนี้เอาไปนี่เออ
เข้ามานี่บ่ได้ไปเฮา ไปเฮา
เอาเขาเขาที่สองตัวเลย
โอ้
ไปเฮา
เจ้าจานรวมคือไรเดี๋ยววะ
เขาสิต่อได้นี่เนาะ โอ้บ่เป็นหยังเขาเข้าฮันเลย
ต่อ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 
ต่อก็ต่อโลดเฮ้ยอย่าขอร้อง
โอ้ย เขาเขาเขาตรงนั้นน่ะจบเขาต่อเนี่ย
เขา บ่มีสิทธิ์ดอกบ่มีสิทธิ์ดอกเอา
กินซื่อๆนี่เดี๋ยว
เออให้เขากินเอาให้กินอีก โอ้ตาย
โอ
ขาดปันขี่ใส่ลวด
้ย
บ่ได้กินที่สมบักเขียน ให้มันค้าง